พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวสิมาล้าง ล้างแล้วก็สิเอาไปกินกับไอศครีมจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง FC กินไอศครีมกับราสเบอร์รี่นำกันจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุผู้สุคน พาพี่น้อง FC มาเก็บอันหมากราสเบอร์รี่จ้าพี่น้องหมากอันนี้เอาไปกิน กับไอศครีมแซ่บๆจ้าพี่น้องเอาไปเฮ็ดไอ้นั่นก็ได้เด้อจ้า เฮ็ดแยมนะจ้าเฮ็ดขนม ขนมเค้กจั่งซี้นะจ้า โอ้งาม เสียงรถพี่น้องเอ้ย คนมาปั่นจักรยานเล่นกันหลายหลายมื้อนี้จ้ะโอ้ยแต่หมากอันนี้หนามหลายเด้พี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บไปกินกับไอศครีมกับพี่น้อง ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นนี้ พุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะ ต้นนี้ดกเต็มต้นเลย พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ ราสเบอร์รี่ป่าจ้ะ อ่ะเก็บเลย เก็บเลยบัดนี้จ้ะ โอ้หลายอยู่พี่น้องแต่ว่า คือมีแต่ลูกน้อยๆแท้ฮะ ลูกเล็กๆแหม <laughs> อยากได้ลูกใหญ่ๆนะเนาะ ใช่ล่ะ ต้นนี้ ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่า ลูกคือบ่ใหญ่ล่ะหึ หลายอยู่จ้ะพี่น้อง คือหมากอันนี้เขาก็สิบ่ลูกใหญ่ปานใดเดะจ้ะพี่น้องอ่ะร่วงลงไปแล้ว อ้อ โอ้ยบ่เห็นพี่น้องใบไม้บัง หมากอันนี้เขาจะขึ้นตามสายทางจ้ะพี่น้อง ลูกน้อยหลายก็เหลียวฮอดบ่เห็นเนาะพี่น้องเห็นแต่อันมือคน <laughs> ป๊าดเบิ่งพวงนี่พี่น้อง ป๊าดนะ พวงนี้ เก็บยากจักหน่อยพี่น้อง มันลูกอันเทิงลูกน้อยเทิง <laughs> ถ้าเฮากดนี่เขาก็สิเละไหมคะพี่น้องต้องค่อยๆเก็บ พู้น เทิงเหีย โอ้ อยู่ทางในพี่น้อง เก็บก็เห็นแน่บ่เห็นแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเอาไปกินกับไอศครีมจ้ะ สุก เขาก็สุกไปนำเรื่อยๆค่ะพี่น้องสุกไปเรื่อยๆ คนผ่านไปผ่านมาก็เก็บกินไปนำเรื่อยๆเนาะจ้ะคน มาเดินเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เก็บกินนะจ้ะ พระเอกป้ายุนั่งถ่าอยู่ไสบุพี่น้อง นั่งถ่าอยู่อัน ริมสระน้ำ เพราะว่าลุงมัน เพิ่นปวดขาค่ะพี่น้องเพิ่น ยืนโดนบ่ได้แล้วก็ แต่ว่าพาไปเก็บเห็ดดีดี คนย่างดีแหมพี่น้อง ปวดขาอยู่แต่ว่าย่างดี <laughs> บัดนี้สิตั้งกล้องเก็บเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เก็บสองมือมันจั่งถนัดจ้ะ เก็บมือเดียวบ่ถนัดแหมพี่น้อง เราก็ต้องจับไอ้เนี่ยจับไอ้ ต้นเขาปีนขึ้นเนาะจ้ะปีนขึ้นจั่งซี้ จั่งสิเห็นลูกเขานะคะพี่น้อง เพราะว่าลูกเขานี่ก็สิอยู่ ใต้ใบนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะนะ ลูกเล็กหลายก็บ่เห็นฮอดลูกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเก็บหมากราสเบอร์รี่ข้างอันหนองน้ำค่ะพี่น้อง ปกติจะเห็นเต่าหลายหลายเลยมื้อนี้บ่เห็น เมื่อกี้ลุงจอดนั่งเฝ้าอันสระน้ำมันว่าบ่เห็นเต่าจักโต ปกตินี่สิเห็นโอ้เป็น10ตัวพู้นเดะค่ะพี่น้อง Ja, hab ich gesehen. เบิ่งรอยเขาเจ้าตัดเห็นบ่พี่น้องเทศบาลเขาเจ้ามาตัด พอได้อยู่ เก็บไปนำหลุดมือไปนำพี่น้อง เอานานหลุดอีกแล้วพี่น้อง หลุดมืออีกแล้ว มา เห็นบ่พี่น้องนะเขาเจ้าตัด ฮอยตัดใหม่ๆจ้ะ ปู๊ดข้างล่างพุ่นก็มีแต่ว่าลงไปบ่ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวหัวสิสักลงน้ำ ได้มาส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ ถ้าบ่มีคนไปเก็บก่อนนี่ก็คือสิได้หลายกว่านี้แล้วได้อันแต่ลูกใหญ่ๆอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามีฮอยคนไปเก็บเนาะจ้ะ ตอนพวกป้ายุสิเข้าบ้านมานั่นก็อันมีคน กำลังเก็บอยู่ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็เก็บตามสายทางคือกันจ้ะ ไอศครีมวานิลลาจ้ะ เดี๋ยวจะตัก เดี๋ยวจะเอา มาเด้อพี่น้อง FC กินไอศครีมกับ กับราสเบอร์รี่นำกันจ้ะ ภาษาเยอรมันเขาเจ้าจะเอิ้น Himbeeren จ้ะพี่น้อง Wildhimbeeren เนาะจ้ะ คนไทยเฮาก็สิเอิ้นราสเบอร์รี่จ้ะ แต่บ่ได้กินให้ชมเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพาพี่น้อง FC ไปเก็บแล้วก็ เอามานี่ให้ชมเนาะจ้ะว่า ราสเบอร์รี่นี่เอามาเฮ็ดจั่งใดกินเนาะจ้ะเฮ็ด แยมก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันต้องได้เป็นกิโลพุ่นล่ะพี่น้องจั่งสิ เฮ็ดแยมได้เนาะจ้ะต้องใส่ผลไม้เป็นกิโลแหมจ้ะ แต่อันนี้มันเก็บได้นิดเดียวเนาะจ้ะเนาะ ไอศครีมโรยหน้าด้วยราสเบอร์รี่ป่าอุ้ยน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะลูกอันนี้เขาจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะจ้ะเนี่ย ราสเบอร์รี่ฟรีเก็บตามป่าขึ้นตามธรรมชาติค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง